ไทบ้านบันเทิงโชว์บางวันเลาะบางวันก็ไม่เลาะ แต่ก็เห็นเลาะทุกวันกันบ่เลาะมันก็บ่ได้คอนเทนต์ได้ล่ะ แล้วก็ไม่เห็นวิถีชีวิตต่างๆ วันนี้ออกมาดูน้ำท่วมป่าเก็บเห็ดคุณเราเจอกันนะคุณในช่วงปลายเดือนกันยายนต้นเดือนตุลาคมที่นี่เทศบาลตำบลจานแสนชัยอำเภอห้วยทันจังหวัดศรีสะเกษประเทศไทย บรรยากาศปลายเดือน ตุลากันยายนต้นเดือนตุลาคมมาดู น้ำกันท่วมป่าเก็บเห็ดพร้อมแล้วก็ไปดูบรรยากาศน้ำท่วมป่าเก็บเห็ดกันเลยจ้า ไม่ได้เจอกันนานเนาะข่อยสวยขึ้นบ่ท่านผู้ชมสวัสดีป้าลุง สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ไปดู น้ำท่วมลำห้วยกัน ป่ะเดี๋ยวเราก็จะพาท่านผู้ชมเพื่อนๆไปดูน้ำท่วม ป่าเก็บเห็ดน้ำล้นลำห้วยทับทันบรรยากาศปลายเดือนกันยายนต้นเดือนตุลาคมกันตรงด้านนี้เป็นป่าเก็บเห็ดนะคุณ ช่วงที่ไม่ใช่น้ำหลากก็คือเขาลงไปเก็บเห็ดกันอยู่ในป่าลึกๆกันตรงนู้นเลย ตอนนี้เราก็ ไม่ลงกันไปนะเพราะว่าน้ำมันแรงเนาะ น้ำท่วมเถิงพี่เด้อนี่ขี่กระโลยขึ้นมาหลายๆนะไส้เดือนนะแม่ ตอนนี้เห็ด ปลาก็ไปหาเห็ดแทนคนนะ มีปลาตองปลาโดไหมครับปลาโลมาปลาฉลามนะเธอเนี่ยน้ำมาอย่างนี้มันก็พัดเอาตะกอนมาด้วยคือเป็นปุ๋ยธรรมชาติน้ำไหลจากที่สูงลงที่ต่ำ จากต้นกำเนิดลำห้วยทับทันอำเภอบัวเชษ จังหวัดสุรินทร์คุณ น้ำลำห้วยทับทันก็ไหลผ่านหลายตำบลหลายหมู่บ้านมาช่วงนี้เป็นช่วงพายุเข้าอ่างเก็บน้ำหลายพื้นที่ตอนบนก็พากัน พร่องน้ำปล่อยน้ำมาเพื่อป้องกัน อ่างเก็บน้ำ ล้นอะไรเงี้ยนะคุณพอปล่อยมาพร้อมกันน้ำมันก็เยอะค่ะ ดิฉันถามมานานมาจากไสเนาะมาจากอ่างเก็บน้ำตอนบนเพราะภูมิศาสตร์ภูมิประเทศของจังหวัดสุรินทร์และศรีสะเกษชายแดนนี่คือสูงค่ะสูงกว่าระดับน้ำทะเล ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย เมตรแล้วก็เขาจะสร้างอ่างเก็บน้ำไว้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ปล่อยน้ำมาตามแรงโน้มถ่วงของโลกค่ะช่วงฤดูน้ำหลากเป็นช่วงที่น้ำเยอะ การจัดการน้ำบ้านเราดีก็มีหน่วยงานดูแลก็เลยพากันพร่องน้ำออกมาช่วงนี้แหละค่ะเพราะว่าพายุเข้าอานิสงส์คนที่อยู่ตอนล่างของน้ำก็ได้ อานิสงส์ด้วย ป่าต่างๆก็ได้ปุ๋ย นะป่าต่างๆก็ได้ปุ๋ยค่ะ เพราะว่าน้ำเวลามานี่มันจะเอาตะกอนมาด้วยคุณเอาศพ ทหารเขมรมาด้วยไหม <laughs> ศพทหารเขมรมันก็ยิงกันเด้อเนาะหมาด้วยโอ้ควรจะมาถึงโมถึงดอกมันถูกต้นไม้โดนหินโดนอะไรกรองมาเรื่อยๆคงไม่ลอยมากับน้ำหรอกแม่ ปลาเยอะเราจะได้กลิ่นคาวปลาเยอะมากเลยคุณ นกก็เยอะอยู่บนท้องฟ้าคุณ ช่วงนี้เป็นช่วงต้นเดือนกันยายน นักเรียนก็พากันปิดเทอมแล้วหลายๆโรงเรียนพากันสอบบางโรงเรียนก็เพิ่งสอบ ปิดเทอมแล้วมาเล่นน้ำก็เอาห่วงยางเอาชูชีพมานำเด้อ เพราะเราเข้าใจนะ ยิ่งห้ามยิ่งยุ แต่เราก็ป้องกันได้ด้วยใส่ชูชีพอะไรเงี้ยคุณ ใส่ชูชีพเอาห่วงยางมาด้วยเวลามาดูน้ำ พาเพื่อนมาด้วยพ่อแม่ผู้ปกครองอะไรเงี้ยคุณ ก็มาดูเพื่อ เออได้เห็นทัศนศึกษาแล้วมองบวกไว้เนาะ คิดบวกไว้ค่ะ ยายเงี้ย โอ้โหมัวแต่ไปห้ามลูกห้ามหลานเธอ ยิ่งห้ามยิ่งยุนะยายอย่างเงี้ย เออพามาดูเลยขี่มอเตอร์ไซค์ขี่รถมาดู เพราะว่ามันมีถนนลาดยางเข้าออกสะดวกในป่าชุมชนบ้านเราไม่เหมือนสมัยแต่ก่อนเธอ ดูก็เขาจะได้เห็นว่าเออช่วงกันยายนลักษณะภูมิประเทศบ้านเราเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะเขาจะเล่าให้ลูกหลานรุ่นเขาฟังต่อไปได้ไงเธอ อนาคตข้างหน้าเราอาจจะไม่เห็นป่าแบบนี้ก็ได้อาจจะเป็นตึกราบ้านช่องอะไรเงี้ยเนาะเปลี่ยนแปลงไปแต่บริเวณแถบนี้เป็นป่าสงวนไปแล้วนะคุณนะสงวนไว้ไม่ให้ลุกล้ำมาเขาก็ทำถนนกั้นไว้คุณ นู่นด้านหน้ายิ่งเป็นป่าเข้าไปลึกๆน้ำก็ล้นลำห้วยแล้วก็ข้ามทางลาดยางไปแล้ว ก็เราก็จะไม่เข้าไปนะถ้าไปดูคลิปเก่าก็จะเห็นพี่พี่สุธาจีหรือว่าไทยบ้านบันเทิงโชว์พาเพื่อนๆไปเลาะชมวิวทิวทัศน์กันอยู่ตอนนี้เราก็เอาบรรยากาศน้ำท่วมมาแบ่งปันนะคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเราช่วงโรงเรียนปิดเทอมเนี้ยเขาก็พาบุตรหลานมาจริงๆแล้วเวลามาดูน้ำก็ก็ให้เอาเบียร์มาด้วยนะคะแม่ เออ เธอจะมามือเปล่านะมีมารยาทเลยต้องเอาเบียร์มาด้วยค่ะเอาข้าวเหนียวไก่ย่างส้มตำแล้วก็มีร่มแล้วก็มีเก้าอี้ผ้าอย่างเงี้ยเออมันทำคอนทงคอนเทนต์ แต่ที่ขาดไม่ได้ต้องมีเบียร์นะคะ เห็นบ่น้ำหลายปลาก็หลายไส้เดือนก็เยอะแม่ช่วงนี้เขา น้ำมาปลาเยอะแยะเราก็จับไส้เดือนขายค่ะไส้เดือนตัวใหญ่ๆตอนนี้ก็ให้กิโลละสิบห้าบาทนะเช็คข่าวมาแล้วค่ะกิโลละสิบห้าบาทไส้เดือนตัวโตค่ะหลายพื้นที่รับซื้อไส้เดือนเดี๋ยวพี่สาจีอ้าวตรงนี้น้ำไหลนี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวสินางลงแล้วก็ถ่ายเบิ่งไกลๆนี่น้ำมันแรงจ้า อ้าวผู้บ่าวคือเมื่อเร็วแท้ อ๋อคือเมื่อเร็วแท้พระเอกของช่องกลับไปหมดแล้วแม่ นี่น้ำไหลแรงจ้า น้ำมันไม่ใช่ว่าจะมาแบบโจกทีเดียวนะไม่ใช่ค่ะค่อยๆไปค่ะ เพราะว่าตรงนี้มันไม่มีภูเขาแล้วไม่ไม่ได้มีเขื่อนใหญ่ น้ำมาก็ไหลลวไหลลวงทำความสะอาดป่าใครเคยมาขี้มาเยี่ยวใส่ป่าเก็บเห็ด บ้างเอ่ยนี่น้ำมันไหลไปหมดแล้ว เนี่ย ผู้ใดเคยมาขี่มาเหี่ยวในแถวนี่น้ำมันเอาไปเบิดแล้วเนาะมาคุบ มาขุดขุมขี่นี่เวลามาเก็บเห็ดนี่น้ำป่าไหลหลามก็พัดไปหมดแล้ว เออมีแต่ปลา ปลาก็เนาะ เขาบอกว่าเวลามาดูน้ำต้องเอาเบียร์มาด้วยนะ โซเฟียโซฟียายส้มบ้านพรเธอไม่ออกมาแล้วแต่ไม่ออกมาดีแล้วเธอเมาแล้วเห็นน้ำแล้วเวียนหัวล้มอุ้ยน้ำแห้งกว่าหมู่บ้านเลยนี่คุณแม่เนี่ยเมื่อวานไม่ใช่อย่างนี้นะ
อืม อืม เมื่อคืนฝนตก
เขา เขาเริ่มปล่อยมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ
แม่น
ปลาคือสิหลายเขาอยากเห็นปลามันแล่นผ่านนี่นะ
ปลาหน่อยที่นั่นเต็มเลย
โอ้ยอยากไปดูตรงอันนั้นเลยบ้านโนนแถลงเขาใดบ่บุ ปีที่แล้วก็ขี่รถออกจากบ้านน้องสมองก็บอกเมื่อเมื่อเมื่อมึงสิผ่านไปเฮ็ดอีหยังพุ่นน่ะน้ำมันแรง
อืม
แล้วมันมีโรงงานผลิตน้ำกรดน้ำหยังไง อืม อ้าวเท่านี้เห็นข่อยละโลบสูสิย้านอีหยัง
น้ำไหลโกแห้งกว่าเก่า
แห้งกว่าเก่า สวัสดีป้าลุงสวัสดีพ่อแม่พี่น้องข่อยพามาเบิ่งน้ำอยู่ อำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษเทศบาลตำบลจานแสนชัยบรรยากาศปลายเดือน กันยายนต้นเดือนตุลาคมจ้าไทยบ้านบันเทิงโชว์ไม่ได้เจอเจอกันนานเจออีกทีน้ำท่วมเลยค่ะ อืมป่าเก็บเห็ดทั้งนั้นเลยคุณตรงนี้มันติดกับลำห้วยน้ำก็เลยเยอะเวลาหน้าน้ำหลากอุ้ยดูปลาปลาปลา ปลากระหลาย ปลาตัวใหญ่ก็มีคุณมันติดมองแต่พี่ช่องไทยบ้านบันเทิงโชว์ไม่มีหาปูหาปลาเด้ออยากกินก็ไปซื้อเอาจ้าคุณ อืม พุ่น น้ำมันไหลโจกไหลโจก ข้างๆทางหมู่นี้ก็เป็นร่องลึกได้นี่ร่องลึกมากเลยคุณคือตกลงไปน้ำก็หมุนวนจมไปเลยค่ะ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นวัดบ้านพงสิมแล้วก็เป็นโรงเรียนบ้านพงสิมรู้สึกมีกิจกรรมอะไรไม่รู้ได้ยินแต่เสียงบักฮะโหลไปถ่ายคลิปไก่กับบ่ได้เสียงบักฮะโหลมันเข้าคลิปเดี๋ยวไม่ติดลิขสิทธิ์นะ เออเวลาถ่ายคลิปใกล้บักฮะโหลหรือว่าเสียงตามสายเงี้ยก็ต้องพูดแทรกนะคุณเนาะ ทานเพื่อนได้ชมกันบรรยากาศน้ำท่วมป่าเก็บเห็ดคุณ ต้นชาติต้นสะแบงนาก็ได้น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ผักกันสวยงามเต่งตึงต้นไม้ก็มีชีวิตต้นไม้ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสคุณดูสิ เต่งตึง นะชาติสะแบงนาแล้วก็ต้น อะไรเอ่ยห้วยทับทันไก่ย่างไม้มะดันต้นมะดันอยู่ในป่าเก็บเห็ดเต็มเลยค่ะพากันเจริญเติบโตไม้มะดันก็คือยิ่งตัดยิ่งแตกกอค่ะ ไม้มะดันยิ่งตัดยิ่งแตกเนาะ นี่ต้นไม้นี้เมื่อวานพี่สาจีก็ มาถ่ายรูปต้นไม้ดอกไม้ตรงนี้แหละอุ้ยเมื่อวานนี่มองนี้มันถ่วมนี่นี่ มื้อนี้แล้วว่าถ่วมเบิดละบานี้ต้นไม้มองนี้ก็เลยถ่วมดอกไม้นี่สวยอยู่ไกลก็บ่ได้มีเพิงมีตอมีแต้น ใกล้ได้แค่นี้คุณนี่เห็นบ่ ตรงนี้สวยนะ ตาดพุ่น โอ้โห ได้ยินเสียงน้ำไหลแรงเลยนะเนี่ยวันนี้ สวย อืม
ดีๆ มดสายให้เขายัง
จ้ะ ตรงนี้ก็เป็นลำห้วย เอ้ย เป็นป่าเก็บเห็ดคุณ เนี่ยเขาเข้าค่ายลูกเสือก็เข้าตรงนี้กันค่ะ
อ๋อมันไม่เข้านี่หรอ
เข้าฤดู ฤดูหนาว เข้าค่ายลูกเสือ แต่นี้เขาไม่พาเข้าแล้ว คุมยาก ค่ำคืนมันจับคู่กันหมดเลย เซิงกัน เขาก็เลยไม่พามาแล้ว เขาพาอยู่ในโรงเรียนจ้า
มันห้ามโดนเท่าแบบนี้เหรอ
อืม แล้วก็อีกฝั่งทางผีมันจะเป็นแก้มลิงหนองเข็ง ช่วงนี้แก้มลิงใหญ่หนองเข็งกำลังรีโนเวทขุดใหม่ใหญ่โตมโหฬารคุณ รถแมคโคร รถบรรทุก รถอะไรเงี้ยเต็มเลย ผู้บ่าวก็หลายหลายมาเทศงานหลายเดือนแล้วเด้อนี่ เขาเป็นคนทางจังหวัดอื่นเด้อเนาะ มาขุดแถวบ้านเราเงี้ย ช่วงน้ำป่าเขาก็ต้องเอารถแมคโครรถอะไรขึ้นบกค่ะ ไม่งั้นดินดูดเนี่ย ดินแบบนี้มันดูดจ้ะแม่ โอ้โห วันนี้น้ำเยอะจนขึ้นมาถึงตรงนี้ เสาไฟโซลาร์เซลล์ต้นนี้ก็ล้มลง ต้นละล้านหรือเปล่าก็ไม่รู้แม่ เนี่ยล้มลง เนาะ ล้มลงข้างทางไปแล้ว เพราะว่าน้ำเซาะจ้ะ ต้นละล้านมั้ง ชาวบ้านซื้อต้นละร้อย ราชการซื้อต้นไม้ซื้ออะไรต้นละล้าน ไม่ได้ปักปำนะ แต่เป็นเรื่องจริงค่ะ เห็นบ่ต้นในเสามันล้มลงเนี่ย ก็เอารถมายกขึ้นนี่ มันเซาะ น้ำมันเซาะจ้ะ เซาะลงเงี้ย ตึก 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 น้ำขึ้นมาถึงนี่เลยค่ะ ไล่มาเรื่อยๆเลย ตรงนี้ก็เป็นเนินสูงคุณ ตรงนู้นก็เป็นอ่างเก็บน้ำ ในป่าเก็บเห็ดก็จะโดนน้ำท่วมไปหมดเลยจ้า คุณสำหรับการรับชมช่องไทยบ้านบันเทิงโชว์ บางวันเลาะ บางวันก็ไม่เลาะ แต่ก็เลาะทุกวัน ขันบ่เลาะก็บ่ได้คลิป สวัสดี น้ำท่วมป่าเก็บเห็ด ป่าชุมชนบรรยากาศปลายเดือนกันยายน ต้นเดือนตุลาคม ที่นี่ เทศบาลตำบลจานแสนชัย อำเภอห้วยทันจังหวัดศรีสะเกษ บ้านพงศิม บ้านผือ บ้านน้ำคาม ฤดูน้ำหลาก ไทยบ้านบันเทิง